ไม่ได้คิดไว้ตั้งแต่ต้นครับ แต่ว่าเรามองหา reference ตาม Pinterest แล้วก็ตามเพจต่างๆ รูปบ้านของดารา รูปบ้านของอินฟลูต่างๆเนี่ยเราก็เอามานำมาผสมผสานกัน
ได้แบบที่เราชอบเนาะ
จน ได้ได้แบบที่เราชอบตามที่ออกแบบไว้ครับ เห็นตามข่าวต่างๆครับว่ามีการทิ้งงานอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็เป็นคดีความกันเยอะ เราก็เลยมองหาผู้รับเหมาที่ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็
ใช่ เข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่าย ก็เลยทำการบ้านในการหาข้อมูลเยอะมาก จนได้ได้ได้รู้จัก Perfect Life เนี่ยครับ ก็มีพาไปดู สองสาม ที่ตามหน้างานที่
กำลังสร้าง
กำลังสร้างอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับเขาก็จะพาไปดูในแต่ละขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นขึ้นโครงสร้างอะไรเงี้ยครับ
ชนิดเหล็ก
วัสดุต่างๆที่นำมาก่อสร้างนะครับ
ใช่
สร้างบ้านกับ Perfect Life ได้อะไรบ้างก็คือได้
บ้านที่เราถูกใจ
บ้านที่เรา ถูกใจแล้วก็วาดฝันไว้ออกแบบไว้ มีความภูมิใจในเรื่องของการดูแลครับ แล้วก็ตอบสนองไวแบบตอบทักไปตอบมาอะไรเงี้ยครับ ตอบเร็วทำงานเป็นระเบียบมีแบบแผนชัดเจนนะครับ
ใช่ เพราะว่าในการสร้างบ้านหลังหนึ่งมัน
บ้านที่เราต้องอยู่อะครับอยู่กับมัน
ต้องอยู่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาไปตลอด
ก็อยากให้มองหาผู้รับเหมาที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ดูเป็นระเบียบแบบแผน มีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจในการสร้างบ้านนะครับ แล้วก็มีช่างที่พร้อมที่จะทำบ้านให้เราครับ Perfect Life Construction มั่นใจตัวจริงเรื่องสร้างบ้าน
Perfect Life Construction มั่นใจตัวจริงเรื่องสร้างบ้าน